แล้วก็สิ่งที่กระทบไม่เอาเรื่องส่วนตัวมามาคุยนะจากการที่เราไปเจอคนนู้นบอกอย่างนั้นคนนี้บอกอย่างนั้นหน่วยงานนู้นบอกอย่างนั้นนะครับก็อยากจะนำเรียนข้อเท็จจริงให้พี่น้องพุทธทั่วประเทศนะครับได้รับรู้รับทราบว่าเหมือนที่คุณไอก็ดีท่านผอ.ดีนำเรียนไปแล้วก็ดีนะถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะ เราอาจจะสิ้นชาติในส่วนขององค์กรพุทธเราในพื้นที่จชตได้ครับ เนี่ยผมกะว่าเนี่ยเนี่ยปีนี้ปีหกเจ็ดเนี่ยกลัวปีเจ็ดเจ็ดเนี่ยมันจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ท่านลองคิดพิจารณาดูมันไม่ใช่เพิ่มเข้ามานะมันมีแต่ออกไปออกไปล้มตายไปเสียชีวิตไปนะไปเรื่อยๆเนี่ยช่วงช่วงรอมฎอนเนี่ยเห็นไหมทหารโดนไปกี่ศพเห็นไหมครับอสโดนไปกี่ศพนะรู้ว่าพี่น้องทางอีกศาสนิกหนึ่งเสียด้วยนะแต่ของเรามีน้อยอยู่แล้วมาเสียอีกนะของเขามีสิบคนของเรามีอยู่สองคนนะลองดูถ้าเสียพร้อมกันเนี่ยเราก็เหลือหนึ่งเขาเหลือเหลือเก้านะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะผมว่าก็เป็นนิมิตหมายอันดีแล้วก็ยินดีนะครับยินดีที่จะเอาข้อมูลต่างๆที่จะเป็นข้อเท็จจริงในพื้นที่นะครับบางอย่างบางจุดมันอาจจะไม่เป็นตามที่ผมพูดแต่ส่วนใหญ่ที่ผ่านมามันเป็นเยี่ยงนี้นะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่เขาไม่รู้จะคุยกับใครโดยเฉพาะกลุ่มสตรีผมเนี่ยสงสารมากก็คือ กลุ่มสตรีที่สมเด็จ สิริกิติ์นะครับได้ไปสร้างบ้านพักที่โรตันบาตูเนี่ยนะครับ เขาเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นบ้านแม่ไม้อะตรงนั้นนะคือสามีส่วนใหญ่ก็ถูกยิงตายแล้วก็โครงการก็ไปหลบนะครับรถเหล่านี้มาระบายผมไปทำเวทีตรงนั้นเขาระบายให้ฟังว่าเขาได้อะไรบ้างเขากระทบยังไงบ้างนะเขาเดือดร้อนยังไงเวลาท่านผอดีจะมาเยี่ยมนะไม่ว่าจะเป็นยะลาปัตตานีหรือนราธิวาสถ้าไปนราธิวาสเดี๋ยวผมจะพาไปรอตันบาตูไปถามกับเขาสดๆว่าเขาสบายดีไหมหลังจากนั้นยี่สิบปีเนี่ยมาอยู่ตรงนี้สบายดีหรือยังปลอดภัยหรือยังนะแล้วก็เดือดร้อนเรื่องอะไรอีกไหมนะก็ ก็สรุปประเด็นเหมือนกับที่ผมได้นำเรียนสรุปไปทั้งหกด้านเนี่ยตั้งแต่ด้านชีวิตและทรัพย์สินจนกระทั่งด้านสุดท้ายเนี่ยด้านการส่งเสริมศาสนาแล้วก็ด้านการสร้างแรงจูงใจให้คนพุทธอยู่ในพื้นที่ต่อไปครับ
ขออนุญาตนะครับ
ประมาณนี้
ครับครับขออนุญาตนะครับ คำถามนะครับ เหมือนกับคนเนี่ยกำลังจะจมน้ำอะฮะ บางทีมันต้องตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยกำลังจะจมน้ำแล้วช่วยผมด้วยให้คนมาช่วยใช่ไหมฮะ ในกรณีแบบนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างนี้ไว้เพื่อถามว่าแล้วคนไทยพุทธในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ถามจริงๆได้มีความพยายามจะยื่นให้หน่วยงานความมั่นคงของประเทศหรือให้กับนายกอ่ะอย่างครั้งที่แล้วนายกประยุทธ์ ครั้งนี้นายกเศรษฐาทวีสินเนี่ย ทางสมาพันธ์ไทยพุทธในพื้นที่เนี่ยได้ยื่นเรื่องราวต่างๆให้ท่านรับทราบไหมครับ
ในเรื่องในเรื่องการการการยื่นแถลงการก็ดีในการยื่นข้อเรียกร้องก็ดีนะครับเรายื่นตลอดนะครับ เรายื่นตลอดนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เกิดเหตุการณ์อะไรเขาก็มาถามพอมาถามหลังๆเราก็พิมพ์นะเราก็ยื่นข้อเสนอนะครับเหมือนเหมือนเหมือนบางอย่างเนี่ยนะเกิดเหตุการณ์ขึ้นณวันนี้เราก็เอาเหตุการณ์ในในกลุ่มอำเภอนี้นะครับก็คล้ายๆกับแถลงการว่าเราขอตรงนั้นขอให้อย่าให้เกิดขึ้นอีกขอให้จับคนร้ายได้โดยเร็วก็คล้ายๆแถลงการแต่เราขอข้อเรียกร้องจนผมได้นำเรียนตั้งแต่เบื้องต้นก่อนเข้ารายการแล้วว่าเราคิดกระทั่งจะถวายฎีกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยซ้ำครับ
อืม
ถามว่าเดือดร้อนไม่เติมถึงต้องถวายฎีกาผมว่ามันสุดแล้วนะ
สุดแล้ว
มันสุดๆแล้วว่าหน่วยงานที่เราเราหวังพึ่งเนี่ยมันมันทำท่าจะจะเขาก็ไม่เขาก็เขาก็ทำอยู่นะไม่ใช่เขาไม่ทำนะแต่เขาทำไม่ได้ไม่ไม่ทันใจเรานะ
อืม
ทำก็คือเหมือนกับว่าไม่เกิดอะไรขึ้นนะมันก็ไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้มันมันมันเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมในรุ่นเรานะในรุ่นท่านผอ.ดียังนั่งอยู่ได้เนี่ยในรุ่นที่ผมเนี่ยยังยืนได้ยังเดินได้เนี่ยนะผมอยากให้มันเสร็จตรงนี้นะอย่าไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วก็ไม่มีใครสานต่อนะ
ครับ